สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
ความรักมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะครับทำให้ในบางครั้งความสัมพันธ์ของความรักบางอย่างเราก็ไม่ควรที่จะฝืนให้มันไปต่อเพราะสุดท้ายแล้วยังไงมันก็จบลงด้วยความเจ็บปวดอยู่ดีวันนี้ Nakashima Mark Channel จะมาแชร์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ไม่ควรไปต่อถ้าไม่อยากเจ็บจะมีอะไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับใน5ความสัมพันธ์ที่ไม่ควรไปต่อมาเริ่มกันที่ 1. ไม่มีสถานะเป็นสถานการณ์ที่พบเจอได้บ่อยมากๆนะครับการที่คุยกันทุกวันแต่ไม่มีสถานะอึดอัดมากเลยจริงไหมครับเหมือนต่างคนต่างคุยแก้เหงาไปวันๆถ้าเป็นแบบนี้ใครจะทนไหวเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีความชัดเจนหรือว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ซะเลยเพราะฉะนั้นถ้าหากสถานะของคุณตอนนี้คุยกันมานานแต่ยังไม่ชัดเจนและมีทีท่าว่าจะไม่มีอะไรพัฒนาเลยก็ควรที่จะถอยออกมาซะดีกว่านะครับ 2. Friend Zone เพื่อนรักเพื่อนนะครับมันเป็นอะไรที่อึดอัดมากๆเลยจริงนะครับกับการที่ไปชอบเพื่อนซึ่งบางทีเพื่อนอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับเราแล้วยิ่งพอเขารู้ว่าเราคิดมากเกินกว่าเพื่อนบางคนก็อาจจะเสียเพื่อนไปได้เลยนะครับหากเรามั่นใจว่ายังไงสถานะของเรากับเขาจะเป็นได้แค่เพื่อนกันต่อไปอย่างเงี้ยไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้เลยเราก็ควรจะถอยและไม่ควรคิดเกินเพื่อนจะได้ไม่ต้องเจ็บไปมากกว่านี้นั่นเอง 3. เป็นตัวเลือกใครๆก็อยากเป็นคนที่ถูกเลือกด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่มีใครอยากที่จะเป็นตัวเลือกที่เขามักจะตัดทิ้งเสมอจริงไหมครับหากเราคิดว่ายังไงก็เป็นได้แค่ตัวเลือกของเขาแบบนี้ถ้าเราไม่ถอยออกมาก็จะกลายเป็นการลดคุณค่าในตัวของเราเองสู้เรายอมเป็นตัวจริงของคนอื่นน่าจะดีกว่า 4. คนคั่นเวลาหากใครรู้สึกว่ามีค่าแค่เวลาเขาเหงายามที่เขาเหงาก็มักจะมาหาเราเสมอนั่นแหละนะครับคุณคือคนคั่นเวลาของเขาเวลาที่เขาไม่ต้องการคุณก็แทบจะไม่เจอเขาเลยแต่เวลาที่เขาต้องการคุณคุณก็พร้อมที่จะอยู่กับเขาเสมอแบบนี้ไม่แฟร์สุดๆเลยนะครับแล้วก็ไม่มีใครอยากเป็นคนคั่นเวลาของคนอื่นหรอกจริงไหมครับเพื่อนๆ 5. เป็นเพื่อนบนเตียงไว้คอยแก้เหงาสมัยนี้ความสัมพันธ์แบบนี้เริ่มจะมีมากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้มันอาจจะดูไม่ดีในสังคมบ้านเรานะครับแล้วมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแย่หรือเป็นเรื่องที่ผิดมากนักหรอกนะครับถ้าเป็นต่างประเทศเพราะการมีเพื่อนบนเตียงไว้คอยแก้เหงาเป็นการช่วยให้คลายเครียดก็จริงถ้าต่างฝ่ายต่างสมยอมกันด้วยดีแต่ต้องรู้จักป้องกันและที่สำคัญหากคุณมีความสัมพันธ์แบบนี้คุณก็มักจะไม่เจอรักแท้หรอกนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นแค่รักชั่วครั้งชั่วคราวเสร็จแล้วก็แยกทางออกจากกันซะมากกว่าเพราะฉะนั้นลองคิดให้ดีๆก่อนจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบนี้นะครับด้วยความเป็นห่วงจาก Nakashima Mark Channel และนี่ก็คือ 5 ความสัมพันธ์ที่ไม่ควรไปต่อถ้าหากเพื่อนๆไม่อยากจะเจ็บก็ควรจะหลีกหนีความสัมพันธ์แบบนี้ก่อนที่จะสายไปนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ